ค่ะทุกคนวันนี้ฟางจะพามาดูสวนนะคะ สวนของเราวันนี้ตอนนี้พร้อมเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศของสวนกันค่ะ ส้มตอนนี้สีเหลืองอร่ามเลย เดี๋ยวเราพาไปดูค่ะว่าข้างในจะเป็นยังไง แล้วก็ส้มพร้อมเก็บลูกใหญ่ลูกเล็กขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปเลยตามมาเลยค่ะ ก้อนเมฆ
หิน
จะบอกว่าพอมาอยู่ในสวนแล้วฟังมีอะไรจะบอก สวนเรานะคะ ชื่อว่า ตามเสื้อเลยเห็นไหมสวนส้มภูพีฟาร์มค่ะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ เบอร์โทรตามนี้เลยใครที่สนใจ สั่งซื้อส้มสามารถเบอร์โทรตามนี้ได้หรือว่าเพจ Facebook สวนส้มภูพีฟาร์มอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ได้เลยนะคะ ไปดูส้มกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้ฟางพามาดูนะคะ ผลส้มของเรา สีเหลืองพร้อมส่งออกตลาดแล้วนะคะ มีจำนวนหลากหลายไซส์นะคะ ฟางจะบอกว่าฟางอะค่ะมีเพจ Facebook นะคะ ใช้สำหรับการขายมี TikTok สำหรับการขายด้วย เดี๋ยวฟางจะปักลิงก์ ไว้ในด้านล่างนะคะ ให้ทุกคนติดตามกันได้เลย ส้มของเราจะเก็บจากสวนสดๆเลยนะคะ แพ็คกล่องแล้วก็ส่งถึงมือลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ หากใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวฟางพาไปดูส้มไปดูกันอีกเลยค่ะ มันฟินมากๆเลยนะคะ ทุกคนดู เหลืองแล้วเหลืองแบบ ทั้งลูกเลย ต้องบอกว่าเดี๋ยวกิน เดี๋ยวกินให้ดูสดๆเลยค่ะ ลูกนี้เลย ที่จริงฟางต้องมีกรรไกรด้วยนะ แต่ตอนนี้ไม่ได้เอากรรไกรจะแกะกิน อืมหอม ส้มสดๆ วิธีการกินส้มที่อร่อยนะคะ ฟางแนะนำให้ทำแบบนี้ ผ่ากึ่งกลางแบบนี้ <laughs> แบบนี้นะคะ อันเนี้ยจะทำให้ผลส้มอร่อยมาก แล้วก็ดูความจุยซี่ ดูความแบบ อ๋อ เห็นไหม แล้วก็ นี่เลยค่ะ ถ้าบางคนนะคะที่ชอบ อ่า เอาตัวเส้นใยออกก็สามารถออกได้ แต่ถ้าปกติฟางอะถ้ากินสดๆฟางไม่เอาเอาอะไรออกเลยก็จะกินแบบนี้แหละ อืม อร่อยมากๆ อร่อยมากเลยค่ะ เลยค่ะ
อืม พี่ฟ้า กิ่งส้มคือแบบ โลอะ
ดีมากๆเลย เอ้า เอ้า เอ้า